รู้สึกเหมือนกันบ้างไหม เคยฟังไหมเพลงนี้กำลังฮิตเลย ก็เสียงหัวใจคนนี้สวัสดีพี่น้องชาวใต้ ทุกท่านด้วยนะครับผม ผมเอกโสธาครับ <laughs> วันเน่ผมมาเตียเอ้ยตกลงว่าเสียงนี่จะเหมือนใต้หรือเหมือนมอญวะเนี่ยกูดูแล้วมันไม่น่าจะเหมือนใต้เท่าไหร่ละสงสัยจะเป็นมอญเสียแล้วนะครับ มาแนะนำร้านอีกแล้วเป็นโหลดแบบไม่มีถุงลมฮะแต่ใส่ถุงก๊อบแก๊ปแทนมันจะดังหน่อยก๊อบแก๊ปก๊อบแก๊ปฮะดูความเตี้ยฮะแทบจะแยกกันไม่ออกระหว่างถุงลมกับถุงก๊อบแก๊ปเลย อันนี้เขาเรียกว่าโหลดแบบถุงก๊อบแก๊ปโหลดโหดดิบไอ้โหดโหลดดิบ แต่ กลับกลายเป็น ขับแล้วไม่กระเด้ากระเด้งกระเด้ากระเด้งแหละแต่น้อย เออแต่ถุงลมอาจจะนิ่มนิ่มกว่านี่คือโหลดดิบจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันไม่มีถุงลมถุงยาง มัน <laughs> เป็นถุงก๊อบแก๊ปเท่านั้นดูล้อล้อหลังอ่ะดูล้อหลังอ่ะ ใต้ใต้ใต้ เอ่อใต้รถดูเห็นไหม เห็นไหมฮะ ดูดิครับ จับนะฮะ มาเราจะไปลองโหดโหลดดิบดูว่าขับแล้วเป็นยังไงบ้างขึ้นรถได้เลยครับคันนี้เป็นรถของสมาชิกที่ทำกับเจมส์การยาง นะบังเจมส์ซึ่งบอกตรงว่ามีแอร์นะฮะมีแอร์ แต่ไม่รู้ว่าแอร์หรือไมโครเวฟ แอร์ที่นี่จะเป็นแอร์อุ่นเพราะว่า มันจะมีจังหวัดสุราษฎร์น่าจะมีหิมะตกด้วย แอร์เนี่ยอุ่นๆเป็นฮีตเตอร์นะครับแต่ดูเดี๋ยวดูว่าโหลดดิบขับได้หรือไม่นะฮะทำที่ร้านนี่แหละบังเจมส์เดี๋ยวพาไป และที่สำคัญฮะตัวแทนเรอาห้ามพลาด
ใช่ครับ
ที่นี่ขายดีจัด บอกได้เลยนะ เรอา only เลยนะ <laughs> นี่ ไปไปไป ใหญ่นะ ดูดูที่ตัวกระเทือนไหมล่ะอันเนี้ยอันนี้นะ เห็นไหมเนียนเลยเนี่ย
นิ่งๆ
นี่คือโหลดดิบนะท่านผู้ชมฮะ นี่โหลดดิบครับน้องๆเนี่ยเห็นนะ เนี่ย ขับได้ปกติเลย ไม่มีไส้แตกนะถ้าปกติแล้วอย่างงี้ ถ้าอย่างงี้ไส้แตกวัยรุ่นไส้แตกแต่นี่คือขับได้แบบเนียนๆเนี่ยเห็นป่ะ ที่กระตุกนี่คือผมเหยียบไงมันถึงกระตุก อ่ะเหยียบแล้วถึงกระตุก เห็นไหมฮะ
เขาบอกเบิ้ลตัดสับระเบิดที่ครับ
นี่ครับกำลังเบิ้ลตัดอยู่ฮะแต่สับไม่ระเบิดครับคันลื่นนะฮะคันนี้ เนี่ยนะเนี่ยเวลาลงเนี่ยเนียนเลยเนี่ยอะถ้าไม่เจอหลุมกระแทกจริงไม่มีไม่มีไส้แตกไม่มีกระเทือนอะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว บังเจมผมเคยมาทิ้งแล้วตั้งแต่เมื่อก่อนเป็นห้องเล็กๆห้องเดียวตอนนี้โอ้โหเป็นเปิดเป็น shop แบบ เอ่อ ร้านขายล้อด้วยอย่างด้วยจัดช่วงล่างจัดช่วงล่างจัดทรงอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะดังเรื่องช่วงล่างด้วยแล้วก็มีรถแข่งเลยนะสีส้วมรถแข่งก็สีส้วมสีส้วมเฮ้ยเอาเปล่าแหมไปไงเจอไม่ได้เลยทรงเชงเนี่ย ไอ้หนุ่มทรงเชงหลงรักอะไรนะไม่หญิงทรงซ้อเหรอ เห็นนะ เสียงดีอะแต่เสียงแม่งก็คล้ายๆ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันว่ะนะ ไหนนะเสียงมันคล้ายๆ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกัน อะไร
บอกว่าไปแบบลื่นๆ
ไปแบบลื่นๆเลยยังวะเนี่ยอ๋อยังไม่ถึง ก็คือบังเจมการยางเนี่ยนะบังเจมสุราษฎร์ธานีเขาจะอยู่ตรงใกล้ๆกับไทยวัสดุพอเลยไทยวัสดุขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีโตโยต้าชัวร์แล้วก็จะถึงร้านเขาละ ดูให้ดีนะเพราะว่าร้านนี้วัยรุ่นจะเยอะๆหน่อยอ่าเป็นร้านเล็กๆแต่วัยรุ่นเยอะเพราะว่าน่าจะทำไม่แพงด้วยแหละ ที่สำคัญนะนะแล้วก็เนี่ยพอทำออกมาแล้วมันจบไงเห็นไหมมันไม่เด้งผมไม่ได้บอกร้านอื่นทำไม่จบนะแต่หมายถึงเนี่ยเนี่ยที่ผมมาเนี่ยก็คือเนี่ยเห็นปะล่ะเอาผมขับให้คุณดูเลย แล้วมันเด้งปะล่ะเนี่ยดูดิวัยรุ่นเยอะปะล่ะ เนี่ยเห็นนะ ลงสวัสดีครับบางฮะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับโอ้โหไม่ได้มานานแล้วประมาณสักปีหนึ่งได้แล้วมั้ง
สวัสดีครับ ครับปีนึงพอดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปีหนึ่งพอดีเลยโอ้โหนี่ฮะจากตอนแรก
ใช่ครับพี่ ห้องห้องเดียว
ร้าน ห้องเดียว
ใช่
ตอนนี้
ขยาย
เป็นมีที่ห้องโชว์ล้อโชว์อะไรด้วย
ใช่ครับ ครับ
นะครับตอนนี้วัยรุ่นเยอะมากเลยไม่รู้ว่าเขา
วัยรุ่นมามามาดูพี่เอกกัน
มาดูหรือตามมากระทืบผมไม่รู้
เอฟ ซี ครับผมไทยเลยอ่ะ
ขอเอฟซีขอเป็น เอฟ ซี นะนี่ฮะเยอะไปหมดเลยเห็นไหม
เออ <laughs>
นี่แล้วก็ เอฟ ซี ท้ายเลอาของเราด้วย
ใช่ครับ
คืออย่างนี้ ตอนนี้มันแยกแทบไม่ออกระหว่างโหลดดิบ
กับถุงลมใช่พี่ใช่พี่
กับถุงลมมันดูดิ
มันไม่ต่างกันเลยพี่
คันคันนั้นอะไร
คันนั้นโหลดดิบเหมือนกันพี่
แต่ก็ยังไม่เตี้ยนะ
ใช่ครับคันนั้นยังไม่เว้ากันสี
อ่าโหลดดิบ ไม่ว่าอ๋อนี่ไม่วางก็ตี
ยังไม่เว้า
คันนี้ไม่มีผลกับการตรวจสภาพ
ได้ครับ
อ่ะแล้วคันนู้นน่ะคันนู้นน่ะนู่นนู่นนู่นคันนู้นเตี้ย
ไม่พอ คันนู้นเว้าเว้าเลยครับแปลงดุมอะไรมาเลย
โอ้หน้ามิวเอ็กด้วย
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
คันนี้รั้วเตี้ยด้วยพี่ เจ้า
เออ
เจ้าของขี่ควายควายตายอะพี่
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมันซิ่งโอ้ย มันมันบรรทุกเหมือนกับรถล้วนอ่ะบรรทุกหนักเลย
อ่าโอ้เหรอ
ใช่คันนี้ถ้าถ้าขับสักนั่งสักสองคนสามคนน่ะนิ่มมากเลย
เออไม่นี่ขนาดนั่งเนี่ยเออใช่ผมไปสามคนมาดี
ใช่พี่ อ่าใช่
มันขี่ดีมากๆเลยอ่ะ
มันไม่กระด้างอ่ะพี่
คือเรา เราคิดว่าถ้าเกิดว่า เราเคยเจอทรงเนี้ยมันไส้แตกก็มีเยอะแยะไปแต่เนี้ยคือแบบ
เรา ใช่พี่ใช่พี่ใช่ใช่
ขี่ดีนะ
ดีดี
ขี่ดีเลยแล้วผมการันตีเลยอ่ะ กับแรงม้าแรงบิดที่แบบ กำลังดีแพงไหม
ใช่ครับ ถามแพงไหมอ่ะถ้าถ้าไม่รวมล้อยางก็อยู่ประมาณหมื่นกลาง
เอาแค่เอาเอาเนี่ยมามาทำให้มันเตี้ยอย่างเงี้ย
ๆอ่าใช่ครับเอาไว้ทำให้คล้ายมันเตี้ยอย่างนี้นะ
หมื่นกลางกลาง
แล้วก็ใช่ครับประมาณหมื่นกลางๆรวมแปลงดุมอะไรด้วยเลย
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรามาเนี่ยสายยกเลยอ่ะยกขึ้นยกลงอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเลยอ่ะเออ
มาสายยกเดิมๆเลยใช่ ถ้าตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นตัวนี้เฉพาะถุงลมก็สองหมื่นกว่าบาทพี่
อันนี้ตัวสองหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับรวม
แต่ขึ้นลงเร็ว
ใช่ครับถ้ารวมระเบิดคัสซีก็ทำคัสซีก็อยู่ประมาณสามหมื่น
สามหมื่นโดยประมาณอันนี้ไหนลองกดโชว์อีกทีขึ้นลงเร็วหน้านี้นะให้ดูเลย
ใช่ครับใช่
นี่ปึ๊บแม่งขึ้นเลยเนี่ยเห็นป่ะมันขึ้นลงเร็วเห็นป่ะมัน เอางี้ดีกว่าประมาณเกือบเกือบไฮดรอลิกเลย
ใช่ครับพี่
เออเกือบเกือบไฮดรอลิกเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันพัฒนาพี่
แล้วทำไมมาจับสายนี้ได้ยังไงตอนแรกก็เป็น racing มีรถแข่งอยู่ดีๆ
ก็ ลูกค้าเรียกร้องครับพี่
ใช่เพราะเราเปิดตัวด้วยรถแข่งคันส้มนู้น
ใช่ใช่พี่
ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วคราวนี้รถแข่งเราเห็นกันเยอะแล้ว
ใช่ครับ
เราก็เลยมานำเสนอในแบบว่าเฮ้ย ตอนนี้วัยรุ่นเทรนด์เปลี่ยน
ครับ
มันไม่ต้องการความแรงละ
ใช่ครับ
มันต้องการความสวย
ใช่สวยและขี่ได้นิ่ม
อ่า ถามว่าแรงมีไหมมีติดไว้แต่ถ้าจะออกตัวแบบปังปังปังแบบรถแข่งไม่ได้แล้ว
มีมีมีครับพี่ น้อยแล้วเดี๋ยวนี้น้อยแล้วครับพี่
เพราะว่ายิ่งเป็นระบบถุงลมหรือไม่โหลดดิบเนี่ยเวลาออกตัวกระชากไม่ได้เลยมันกระพือ
ใช่ครับพี่
อ่ามันจะสวนทางกันเลยกับความแรง
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เวลาลอยลำขี่มีแรงม้าอะไรประมาณนี้
ใช่ครับผม
เลอาที่นี่โอ้ที่นี่ต้องมาเลยเขาบอกเลอา
เลียพร้อมถ่ายอยู่สองพันสองครับพี่รวมรวมกองขายดีพี่
ขายดีไหม เลอาขายดีไหมต้องตอบกัน
ผลตอบรับโคตรดีเลย
โอ้โหนี่
ดีมากเลยพี่คันนี้ก็ใช้ใช้หมดเลย
ทั้งนั้นเลย นี่โอ้ยนี่ถ้าเกิดว่าติดสติ๊กเกอร์เลอานะผมแจกไปแล้วที่ชุมพร
ใช่ครับ คันนู้นจะคันนู้นติดนะพี่นู่นนู่นคันขาวนู่น
เราต้องไปไหน
นู่นนู่นนู่นคันแรกเลย
ต้องวิ่งไปเจอให้ทัน
นั่น
เราต้องไปเจอข้างนอกนั่นเพิ่งมาเนี่ยเห็นป่ะ
เออ พี่
ถ้าไปเจอข้างนอกได้ถ้ามาจอดตรงนี้ไม่ทัน
พี่นิก พี่นิกเดี๋ยวพี่พี่เอกกลับรถออกไปพี่นิกขี่แซงเลยนะ
ไปทางไหนครับ พี่ไปไหน พี่ไปทางไหนพี่บอกผม เดี๋ยวกูไปอย่างงี้ พอวิ่งไปนู่นรีบกลับพอเรากลับรถค่อยไปนู่นเราวิ่งตรงไปนู่น <laughs> นี่คือสิ่งที่ เหมือนกับ อ่าที่ผมทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ป่ะไม่ใช่ว่า อะไรหรอกนะเหมือนคืนกำไรให้กับลูกค้าบ้าง
ใช่ครับพี่
ใส่ไปแล้วนอกเหนือจากเสพสิ่งที่รู้สึกว่าดีแล้ว
ครับ
มันก็ยังมีส่วนลุ้น
ใช่พี่มัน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 ลุ้นได้
ดีก็ ดีก็เติมไปแล้วไม่มีอะไรน่าลุ้น
ใช่ถูกต้องครับ
อย่างน้อยขับรถในชีวิตประจำวันได้ลุ้นเฮ้ย
พี่ทำการตลาดดีนะ
เออกูจะได้อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้ใช่ ใช่
มันมันมันเหมือนเป็นความสนุกให้กับลูกค้าด้วยว่าในการลุ้นนั่นแหละครับไม่ใช่ว่าสินค้าไม่ดีแล้วเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นการตลาดไม่ใช่
ใช่ครับ มาอ่าใช่ใช่พี่
มันต้องดีด้วยนะฮะ
ดีดี ดีผลตอบรับดีมากและใช้ได้ทั้งรถแข่งทั้งรถบ้านเลยนะผมบอกให้ใช่
ใช้ได้ถ้ารถ
ผมใช้ตัวเดียวกันนะรถแข่งกับรถบ้านนะผมผมใช้ตัวเดียวกันเลย
รถไม่เกินหกร้อยม้าคุณทำไปเถอะคุณใช้ไปเถอะ
ใช่ ผมใช้ผมใช้ตัวเดียวกัน
ถ้าเจ็ดร้อยม้าบอกเดี๋ยวมีมีตัวพิเศษให้
เขาถามว่าถ้าบรรทุกหนักใส่ได้ไหม
อุ้ย
ได้ใช้ได้ธรรมดาเลยพี่
โคตรดีอ่ะรถล่องรถคอกรถตู้ทึบ
ใช่
รถแข่ง ครอบจักรวาล
แล้ว นี่มันมีตู้ตู้ทึบที่เป็นห้องเย็นอยู่คันหนึ่ง คันนั้นรู้สึกว่าแกวิ่งลงใต้บ่อยมากนะแกจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องที่ผมบ่อยมากเลย
ครับ อืม
และแกใช้เลอาเท่านั้น จริงๆนี่คือเรื่องจริง
พูดเองนะ
มีมีมีอยู่คนหนึ่งพี่นั้นแกอยู่ฝั่งข้างบนแหละแต่ว่าแกวิ่งกรุงเทพพังงานบ่อยพอแกแกเข้ารอบมาลงที่ผมนะแกจะแกจะเอาเลอาอย่างเดียวเลย
ผมไม่ใช่คนพูดนะ อืม
วันนั้นน้ำมันเครื่องหมดรู้สึกว่าผมสั่งพี่ไปสองวันแกยอมจอดนอนรอพี่ใช่ไหม
นอนรอเลยเหรอขอบคุณมากเลยครับ
ใช่ครับผม พี่นั้นจริงๆ
ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจนำมันเรา
พี่คน้นั้นเป็นเป็นเป็นตู้ทึบรีโวตู้เย็น
นี่
ครับ
นี่นี่คือคำพูดจริงนะให้ฝากก่อนว่าจะมายังไงร้านนี้อยู่ตรงไหน
ก็ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับทัก Facebook ผมโดยตรงได้เลยครับบังเจมการยางนะครับหรือว่าทักเพจมันก็ได้ติดตามชมผลงานใน TikTok ได้เลยครับผมบังเจมการยางเหมือนกันครับผม
หรือ
แล้วก็เบอร์โทรศูนย์
อ่า
เก้า หก หก สาม สี่ หก สาม ห้า สามครับผมร้านอยู่ตรงท่าทองใหม่จังหวัดสุราษฎร์นะครับตรงข้ามศูนย์โตโยเลยถ้ามาจากในเมืองก็เลยไทยวัสดุสองร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือเลยครับผม
อ่ะไหนคันขาวไหนหันไปดิ
คันขาวไหนคันขาวขอความเสียงคันขาวไหน
ขาวไหน มีขาวให้เลือกขาวไหนจ๊ะน้องๆ ขาวไหนมันซิ่งไง
ตากล้องตากล้องเขาขอฟังเสียงรถหน่อย
นี่เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยมาดิ
สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทเสียงหน่อย
สตาร์ทหน่อยจัดหน่อย อันนี้ถุงลม
ไม่เดิมดิบครับ
อ๋อดิบเออสวยสวย
ได้ครับดิบดิบเบิ้ลเบิ้ลหน่อย
อ้าวเบิ้ลเบิ้ล
ครับพี่
อ่ะวันนี้โอเคตามนี้นะต้องขอบคุณบังเจมส์ด้วยแล้วทีมงานทุกท่านขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับที่อุตส่าห์มาครับขอบคุณครับ
ครับพี่ ครับผมนี่ ครับ